ลูกบอลก็เหมือนลูกระเบิดอะใครครองระเบิดคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะชนะ แต่ถ้าใครครองระเบิดแล้วไม่ใช้ระเบิดไม่เป็นระเบิดใส่ตัวเองตาย สามเคล็ดลับตบวอลเลย์บอลยังไงให้ได้แต้มสักที นานๆทีเราจะได้ไปเสิร์ฟใช่ไหมครับหมุนหกคนโอ้ก็จะได้มาเสิร์ฟเราก็อยากจะแบบทำแต้มให้ทีมบ้างอะไรบ้าง แต่บางทีตบแรงไปบอลก็ออก ตบแรงไปบอลก็เข้าเน็ตแต่ถ้าตบไม่แรงตบช้าไปคู่ต่อสู้กลับรับได้สบายเลย วันนี้เรานำสามเคล็ดลับมาบอกครับว่าทำยังไงให้เราได้แต้มสักที เลือกวิธีการเสิร์ฟ ถ้าใครยังใช้วิธีการเสิร์ฟที่เสิร์ฟมือล่างอยู่นะครับ อันนี้เราไม่น่าจะต้องใช้กันแล้วเนาะ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แบบมันรับได้ง่ายอ่ะพี่ ถ้าพี่ไม่โปรจริงๆ มันรับได้ง่ายจริงๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนมาเลือกใช้วิธีการอย่างเช่น top spin หรือไม่ก็เป็น float serve top spin คืออะไร top spin ก็เหมือนรถอ่ะพี่ float serve ก็เหมือนรถเหมือนกันแต่เป็นรถที่เบรกแล้วอ่ะ คือ top spin เนี่ยพี่ตีบอลอ่ะ ตีบอลตรงหัวบอลให้บอลมันหมุนไปด้านหน้าหมุนเร็วๆอ่ะสามเคล็ดลับสำหรับการตี top spin นะ ข้อแรกเลยก็คือ ตีให้สูง ข้อที่สองตบให้แรงพี่ ตีให้สูงแล้วก็ตบให้แรง ข้อที่สามตบให้เต็มมือสามต่อตีให้สูงตบให้แรงตบให้เต็มยิ่งพี่ขี่รถแรงรถมันก็จะยิ่งแรง ยิ่งพี่ตีแรงมันก็จะยิ่งแรง แล้วทีนี้ตบให้สูง ถ้าพี่ตบต่ำเข้าเน็ต ถ้าพี่ตบสูงเกินไปออก ยิ่งเราตบได้เต็มมือมันก็จะยิ่งเต็มประสิทธิภาพ ถ้าตบไม่เต็มมือต่อให้เราจะใส่แรงไปหนึ่งร้อยแต่แรงไปหาบอลแม่งแค่ยี่สิบอะไรแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะฉะนั้นตบให้แรงตีให้เต็มและตีให้สูงไว้นะครับ คู่ต่อสู้ของมันก็คือ float serve เมื่อกี้เราพูดถึง top spin top spin เหมือนแบบรถแรงอ่ะแม่งบิดมานั่นขี่ทางตรงหรือไม่ก็ทางโค้งอ่ะแม่งไปแรงอ่ะ แต่ทีนี้ float serve เหมือนการเบรกอ่ะพี่ พี่ขี่พี่ขี่รถมาแรงๆปื๊ดแล้วเบรกกิ๊กอ่ะสะบัดไหม ถ้ามันไม่สะบัดมันก็โถรถพี่ดีเนาะวิธีการตี float serve นะครับ ง่ายๆมาก เอามือมา แล้วก็เกร็งมือให้แข็ง พี่ตีบอลยังไงก็ได้ ที่แล้วเราบอกคราวที่แล้วเราบอกให้มันหมุนไปด้านหน้า แต่คราวนี้ครับ เราตีไม่ให้มันหมุนอ่าทำไมตีไม่ให้มันหมุนพอตีไม่ให้มันหมุนมันเหมือนการเบรกอะพี่มันชนกับลมอะแล้วทีนี้มันเริ่มส่ายมันสะบัดมันยางรถอะส่ายปุ๊บแล้วมันตกลงพื้นเร็วอะอีกครั้งเกร็งมือให้แข็งตีเป็นเส้นตรงไม่ต้องตีสูงมากก็ได้ แต่ตีให้มันลงอะพี่ตีแรงด้วยนะ ถ้าพี่ตีไม่แรงมันมันไม่ float มาก แต่ถ้าพี่ตีแรงเกินไปมันอาจจะออกได้ อันนี้ก็ต้องหา balance ให้เจอ และวิธีการต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ เราพูดถึงวิธีการตี top spin เราพูดถึงวิธีการตี float แล้วทีนี้เรามาดูตำแหน่งบ้าง เราต้องกลับมา start with why ทำไมเราถึงอยากได้แต้ม แล้วยังไงเราถึงจะได้แต้ม การที่เราจะได้แต้มมาก็คือบอลของเราที่เสิร์ฟไปเนี่ย โดยที่ไม่ฟาวเนี่ย ลอยไปลอยไปลอยไป ไปลงคอร์ตคู่ต่อสู้ ลงปุ๊บกรรมการเป่าปิ๊ดนายได้แต้ม อันนี้คือ start with why พี่ได้แต้มตรงที่บอลลงพื้น เพราะฉะนั้นพี่ต้องหาพื้นที่ที่มันไม่มีคนอยู่อะถ้าคนรับบอลพี่ไม่ได้พี่ก็ได้แต้มในสนามวอลเลย์บอลเนี่ยฝั่งหนึ่งใช่ไหมน่าจะเป็น เก้า เมตรคูณเก้า เมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต่อให้นักวอลเลย์จะตัวใหญ่ขนาดไหนเท่าหมีมันก็ปิดสนามไม่มิดอะพี่ตั้ง เก้า เมตรคูณเก้า เมตร เพราะฉะนั้น หาพื้นที่ที่มันดีๆ แล้วให้พวกเราเนี่ยเสิร์ฟไปตรงนั้น และเคล็ดลับที่สามครับ ก็ในเมื่อหาพื้นที่ไม่ได้ละ ก็ในเมื่อเสิร์ฟไม่แรงละ เสิร์ฟให้มันอันนี้อันโน้นไม่ได้ละ ลองมาหลายวิธีละ หาตำแหน่งแล้วก็หาไม่เจอทำอย่างโน้นก็หาไม่เจอ ทีนี้เรามาดูวิธีสุดท้ายบ้าง วิธีสุดท้ายก็คือการเสิร์ฟจี้ตัวครับ การเสิร์ฟจี้ตัวก็คือเสิร์ฟไปหาคนให้เขารับยาก โดยเฉพาะเซตเตอร์นะครับ เซตเตอร์เนี่ยจำเป็นจะต้องวิ่งมาด้านหน้าบ่อยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เซตเตอร์วิ่งอาจจะเป็นตำแหน่งที่เราเสิร์ฟไปตรงนั้นก็ได้ ทบทวนอีกครั้ง เลือกวิธีการเสิร์ฟมี สอง แบบให้เลือก top spin กับ float serve และทีนี้วิธีการที่สองครับ วิธีการที่สองก็คือการเสิร์ฟไปที่ตำแหน่งที่สำคัญ ตำแหน่งที่ไม่มีคนอยู่ ทีนี้เลือกจี้ที่ตัวคน จี้ที่ตัวคน อย่างเช่น คนที่เล่นอ่อนแล้วก็เสิร์ฟไปหาคนที่เล่นอ่อน คนที่มีประสบการณ์นะ คนนี้มีสิทธิ์ที่ จะรับบอลได้ดี แล้วก็ไม่ต้องเสิร์ฟไปหาเขา ไม่ก็ตอนที่เซตเตอร์กำลังวิ่งก็เสิร์ฟไปตรงนั้นก็ได้ มันอาจจะรับยากขึ้นอะไรแบบนี้ ต้องให้ความได้เปรียบกับฝั่งเราให้มากๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วอลเลย์บอลสอนให้สอนให้รู้จักในการให้ สวัสดีครับ และการที่พวกเราจะเสริมให้ได้แต้มมันขึ้นอยู่กับพวกเราฝ่ายเดียวที่ไหนล่ะใช่ไหม การที่เราแต่งตัวเนี่ยมันต้องแต่งท่อนล่างและท่อนบนนะพี่ ถ้าท่อนบนพี่แต่งมาอย่างดีทรงผมแบบอย่างได้ใส่สูทมาเลย แต่ท่อนล่างแม่งไม่ผ่านอ่ะ เข้าใจป่ะท่อนล่างแม่งไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ มันก็ไปกันไม่ได้อ่ะ คือฝั่งเราเสิร์ฟมาดีแล้วนะ เสิร์ฟไปตบอย่างดีฟอร์มอย่างสวยเลย แต่ฝั่งนั้นเขารับเก่งอ่ะพี่ พี่จะทำอะไรได้อ่ะ เสิร์ฟมาปุ๊บรับปุ๊บชิวๆเลยก็เขาเก่งอ่ะทำอะไรได้ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือหาความได้เปรียบให้กับเรา ลูกบอลก็เหมือนลูกระเบิดอะใครครองระเบิดคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะชนะ แต่ถ้าใครครองระเบิดแล้วไม่ใช้ระเบิดไม่เป็นระเบิดใส่ตัวเองตาย แต่ถ้าเราเสิร์ฟไปเสิร์ฟเบาไปหาคู่ต่อสู้ก็เหมือนเอาระเบิดไปให้คู่ต่อสู้มาปาใส่เราอะเข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้งระเบิดและใช้ระเบิดให้เป็นพี่